สัตว์ให้ชมกันแบบสดๆ ปรากฏว่าน้องก็แสดงให้ชมกันทันทีท่ามกลางเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจ
พอโทรถามพี่ชายที่ว่าแกวิ่งขับรถตู้แกออกประมาณตีสามตีสามกว่าๆแกว่าแกยังเห็นอยู่ แล้วทีนี้ผมก็เลย ถามถามดูร้านค้าข้างหน้าที่เขามาเปิดร้านตีห้าเขาบอกว่าทุกทุกวันเขาจะเห็นแต่วันเมื่อเมื่อเช้าเขาไม่เห็น แต่ก็ไม่รู้ว่า หายตอนไหนแต่
ชื่อว่าน้องพิมหรือเด็กชายธนาคินมณิวันอายุสิบขวบนะคะ สามารถเลียนเสียงสัตว์ต่างๆได้สารพัด
หลังจากทำงานนะ
ครับหลังจากเลิกงานมาจะมาจอดไว้ทุกวันตรงนี้
อืม
และจะมีรถตู้จอดอยู่ช่องนู้นแล้วก็ช่องนี้ทั้งสองฝั่งผมจะจอดอยู่ตรงกลาง
อืม มีรอยเหรอ
นี่มีรอยรอยใหม่ๆเลย
หลังรถหลังรถตู้เสียโอ๊ตอะดิ
หลังเออออกหลัง ว่ารถเสียโอ๊ตออกไปยังเห็นอยู่
ต้องต้องต้องทำยังไงบ้างครับพี่